นี่ครับพระปิดตานะครับไฮไลท์เลย พิมพ์ตะภาพ นี่ อันนี้แบบไม่ได้บรรจุกุนะครับ เห็นไหม พิมพ์ตะภาพเนี่ยเราสังเกตง่ายๆพิมพ์ตะภาพเนี่ยเราพลิกหลัง เนี่ยมันจะคล้ายๆตะภาพเห็นไหมครับ นึกภาพออกไหมครับเนี่ยพอพลิกหลังนะครับ พลิกหลังมันจะคล้ายๆตะภาพเห็นไหมครับ คล้ายๆเต่าคล้ายๆตะภาพเห็นไหมครับจะเรียบๆไปเห็นไหมครับ พระองค์นี้ไม่หักไม่ซ่อมนะ แล้วหลวงพ่อเอี่ยมเนี่ย พิมพ์เนี่ยครับ ช่วงแขนนะครับช่วงแขนนะครับช่วงศีรษะนะครับข้างบนเนี่ยมันจะมีจุกนะครับจุกพิมพ์นะครับ ข้างๆมีตะเข็บ นี่ตะเข็บเห็นไหม แล้วตะเข็บเนี่ยพอลงมานะครับจะเหมือนกูใหม่แหละบิดนะบิดมาที่หัวเข่าตะเข็บต้องไม่ตรงลงมาอย่างนี้ไม่ได้นะครับตะเข็บต้องบิดนะครับแล้วตูดเนี่ยปาด ก้นเนี่ยปาดตัดแบบปาดนะ เห็นไหมนี่อย่างเงี้ยมาตรฐานนะครับมาตรฐานนะครับ นี่คือปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับปฐมนามนะครับ โอ้โหเนื้อคุกลักคุณดูดิ มันดูเม็ดลักเลย โอ้โหดูดิเนี่ยคุกลักจริงๆนะปิดตาคุกลักหลวงปู่เอี่ยมจริงๆที่เขาว่าคุกลักคุกลักเนี่ย เห็นไหมครับเนื้อเป็นกะลาเลยเห็นไหมครับแล้วดูเนี่ยดูตะเข็บ ตะเข็บเห็นไหมตะเข็บเนี่ยข้างบนเนี่ยมีจุกเห็นไหมครับ ข้างบนเนี่ยมีจุกเห็นไหมครับเนี่ยจุก มีจุกบนหัวนะครับบนศีรษะนะบนหัวหลวงพ่อนะครับ บนหัวพระในนะเป็นจุกเห็นไหมครับ แล้ววิ่งตะเข็บวิ่งมานี่ครับประกบพิมพ์ครับวิ่งมานะครับมาถึงเอวปุ๊บหัวเข่าปุ๊บบิดเลยนะครับมันจะบิดออกข้างนะครับ จะบิดข้างนะคือต้องบอกเพื่อนๆนะครับ ตะเข็บเนี่ย พอมาถึงตรงนี้นะครับตรงนี้นะ ปุ๊บเนี่ยตะเข็บจะบิดออกหัวเข่า นะครับ ออกหัวเข่าครับตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีร่องรอยเห็นไหมเห็นมีคีบนะ เห็นไหมครับเห็นมีคีบนะ อันนี้ก็คือแบบมาตรฐานเลยนะครับ มาตรฐานนะครับมาตรฐานนะครับ อย่างนี้องค์หนึ่งเนี่ยผมบอกให้เลยว่าหลักล้านนะ องค์หนึ่งหลักล้านนะครับอย่างเงี้ยอย่างนี้องค์หนึ่งหลักล้านนะครับ แต่ออกนี้ออกเรียกว่าออกโซนเขาเรียกว่าโซนคุกลักเนื้อหยาบ นะครับ คุกลักเนื้อหยาบนะครับแบบผสมชัญญานะครับต้องบอกว่าเนื้อแบบนี้เนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่คนชอบนะครับผมชอบทุกเนื้อนะครับถ้าเนื้อแบบ นิยมที่เขาแบบนิยมจริงๆเนี่ย เนื้อมันจะออกเขาเรียกว่าทุเรียนกวนนะครับทุเรียนกวนนะครับเนื้อจะออกแบบก้นตรงนี้นี่นะเนื้อจะละเอียดละเอียดอย่างนี้เนี่ยนะครับคือจริงๆแล้วมันอยู่ที่การใช้การเก็บครับการผสมการใช้การเก็บนะครับแล้วแต่ นะครับไม่สม่ำเสมอไม่เสมอไปนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูแบบเนื้อนิยมเดี๋ยวผมให้ดูเนื้อนิยมผมมีลูกอมอยู่นะครับ มีเนื้อนี่อย่างนี้ นี่เดี๋ยวผมให้ดูนะ ถ้าเกิดว่าเนื้อนิยมเนี่ย เนื้อนิยมแบบที่ เรียกว่าเอาใช้คำว่าโซนแพงแล้วกันเนี่ยโซนนิยมเนี่ยจะเป็นแบบนี้ จะเป็นแบบลูกอมที่ผมห้อยอยู่นี่ นี่เขาเรียกเนื้อทุเรียนกวนอย่างนี้นะครับนี่ แบบที่ผมห้อยอยู่เนี่ยเขาเรียกเนื้อทุเรียนกวน แหมมันมองไม่ชัดนะ เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม แต่เหมือนกันนะครับเหมือนกันจริงๆแล้วเหมือนกันนะครับ เหมือนกัน นะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยเนื้อทุเรียนกวนเห็นไหมครับ เนื้อละเอียดเนี่ยบางคนก็เรียกเนื้อละเอียด ถ้าคนโบราณเขาเรียกเนื้อทุเรียนกวนนะครับ ก็แล้วแต่ไม่เป็นไรนะครับขอให้แท้ก่อนนะครับ อย่าไปสนใจว่าต้องเป็นเนื้อนั้นเนื้อนี้ขอให้แท้ก่อน ขอให้คุณมีของแท้ก่อนนะครับ